อันนี้เราจะมาผสมปูนตุ๊กแกให้ดูนะครับ เป็นปูนฉาบผนังของการ์ดล็อกx ช่างก็ไม่เคยผสมเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ ตุ๊กแกมันแพงนะช่างเลย โอ้พี่ ให้ช่างฝ้ามาฉาบปูนก็ไม่บอก นะ ใช่ไหมช่างจอม อันนี้เราติดตะไคร่ไปแล้วนะครับ เราติดตะไคร่ ชั้นแรกไปชั้นหนึ่งแล้ว เสร็จปุ๊บ ใช้ตะไคร่อีกอันหนึ่งนะครับ ปิดทั้งแผง ปิดทั้งแผงมานี่เลยนะครับ แล้วก็ทับด้วย ปูน เบสโค้ทของตุ๊กแกนะครับ แล้วพอเสร็จรอให้แห้ง สกิมทับอีกทีหนึ่งนะครับ สภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาช่างฝ้ามาฉาบปูนนะครับ <laughs> นี่มันฉาบปูนชัดๆช่างใหญ่ช่างใหญ่ช่าง อันนี้นะครับ เปิดถัง เบสโค้ดมาแล้วครับ แต่ไม่ใช่เอ็กนะครับ นี่เป็นปูนสกิมผิวหน้าอีกทีนะครับ
พี่ เอาผนังโยกไม่เป็นไรนะครับไม่เสร็จ